สวัสดีค่ะพบกับจ้า
ตอนนี้เรามาที่พักที่ราชบุรีใช่ไหม
ใช่ เราพักที่ห้องนันทะนะคะ
โรงแรม Release Pool Villa นะคะ อยู่ที่อำเภอสวนผึ้ง
ไข่
นู่น Release Resort ไปเดิน
ถ้าได้ ดูคลิปก่อนหน้านี้ก็จะรู้ว่า
ดูคลิปก่อนหน้านี้อะไร ไปเที่ยวไหนมา
ไป
อาปาก้า
ฟาร์มมาอัลปาก้าฮิล
แต่ไม่รู้ว่ามาจะลงอันไหนก่อนนะเนี่ยอ่ะไป
ใช่
มาก็เย็นละโมแต่ไปเที่ยวอยู่
มันก็คือวันเดียวกันนั่นแหละค่ะทุกคน
เนี่ยตรงนี้เข้ามาเขาจะมีม้า
แต่แค่สองคลิป แล้ว
นู่นม้าฟาร์มม้าไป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 เข้าห้องเข้าห้อง
ก็ ทุกคน ก็จะรู้ว่าไปเก็บไข่พอเก็บไข่เสร็จปุ๊บไข่
ไป ตามทางเลย
ตอนที่ไม่ได้ถ่ายไข่ก็แตก
ไม่มีใครรู้ว่าเธอทำไข่แตก ไม่มีใครรู้ว่าเธอทำไข่แตก ก็จะเฉลยในคลิปนี้เลยนะคะว่าคลิป ที่ไปที่อันปาก้าฮิลนะคะ
เป็น
เอวาทำไข่แตก
ใช่
ตอนนี้เราก็กำลังจะไปที่ห้องนะคะ
ห้องอะไรนะ พันทุกคลิปครับ
ว้าวบรรยากาศ ที่นี่มีไม่กี่ห้องนะคะ 4-5 ห้อง 4 ห้องเองมั้ง
แต่สวยมากเลยนะคะนี่นะคะเราพักที่ห้องนันทะนะคะ
เป็นพูลวิลล่า
คือทั้งห้องทั้งหมดนี้มันจะเหมือนกันไหมคะหมามา
ไม่เหมือนต่างกันในดีไซน์นิดหน่อยแต่เป็นพูลวิลล่าทุกห้อง
มีอะไรด้วยขอ
ไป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 เข้าไปเข้าไปเข้าไปเลยค่ะวิ่งไปเลยค่ะไม่ต้องถือลูกเดี๋ยวมันโยกเยกเอ่ย
ถือหน่อย
นี่ไงมันถึงได้เป็นพูลวิลล่าไง
เป็นสระว่ายน้ำนะคะ
โอเคไปเข้าห้องค่ะเด็กๆอ๋อ
มีโต๊ะด้วยนะคะ
มีเตียงให้พวกเธอด้วย
นี่
เป็นเตียงเสริมนะคะ
อยากนอนนะ
ใช่เอได้นอนแน่
แต่เอ็มกลัว
จริงๆมันจะกว้างกว่านี้แหละแต่ว่าเนื่องจากว่าเราอยู่4
เข้าไปในรู
คนเขาให้อยู่2 คนมันก็เลย เล็กลง
ตอนนี้นะคะก็เป็นเตียงเสริมที่เขาเสริมมาให้นะคะ
จริงๆก็เป็นแบบเป็นโต๊ะรับแขกแหละโซนเนี้ย
ใช่ตรงนี้แล้วก็มีโซฟานะคะ
โอ้มี chandelier
นี่คือเขาเอาของมาวางให้เราก่อนตั้งนานนมแล้วตั้งแต่ตอนกลางวัน
นานนุ่ม
นมนานนานนม
อันนี้ก็จะเป็นเตียงใหญ่นะคะ
เตียงใหญ่เอาไปดูซิเข้าห้องน้ำไปเปิดจ้าเอ๋มาสิ
มีกระจกให้ด้วยจ้าเอ๋นะคะ แล้วก็ตู้เสื้อผ้าก็จะมีไม้แขวนเสื้อให้นะคะ
ไปเข้าไปเลย
มี หลายอันเลย
แล้วก็ข้างล่างมีอะไรบ้างเอ่ย
7
ไม่มีอะไรหรอกลูก โอ้ยไข่ฉัน
แล้วก็มีตู้เซฟ
เอาไปเข้าไปเข้าไปตู้เสื้อผ้าอยู่ตรงนี้ปิดประตูด้วยค่ะไปเปิดไฟ
เปิดข้างนอกห้องนะคะ
จูเอ๋มาหามาม้าเลย อ้าวไม่เปิดม่านกันเหรอ
อันนึงกำลังหาที่เปิดอยู่
เฮ้ย
เฮ้ยเปิดถูกทางปะวะ
งงกันใหญ่ ได้แล้วนั่นแหละเห็นแล้วเอ้ยเย่
มันได้แค่นี้นะมันดึงขึ้นไม่ได้หนูคิดว่ามัน
ดึงไม่ต้องดึงก็ไม่ต้องดึงลูกก็ไม่ต้องดึง
มีเขาเรียกว่าอ่าง
โอ้เอวาหมาม้าเลยบาบาสบอมอุตส่าห์ซื้อมานะลูก
ว้ายไม่เป็นไรรอบหน้า
หนูไม่ช่วย หมาม้าหยิบหมาม้าเลยลืมเลยก็สุขภัณฑ์ปกติอ๋อตรงนี้เป็นห้องอาบน้
แล้วก็เป็น
อุ้ยมียากันยุงให้ด้วย
ำ
มันน่าตื่นเต้นใช่ไหม
ตื่นเต้นกับยากันยุงเนี่ยนะ
มันน่าตื่นเต้นเพราะโรงแรมอื่นไม่มีจ้ะ อะไรคือพูลวิลล่า
กำลัง แสดงว่ายุงเยอะเธอไม่ต้องดีใจไป
cotton bud
น่าจะหนักนะ
อ๋อ
ไป
shower cap
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าถ่ายให้อีกทีเนาะ
ใครไม่ใช้ shower cap ลงของ
ใช่อันนี้พามาดูห้องเฉยๆนะคะเพราะตอนนี้ก็ดึกแล้วนะคะประมาณ6 โมง
เย็นแล้วเย็นแล้วเราไปเที่ยวไป
เที่ยวจน
ออกไปข้างนอกได้แล้วค่ะ
เย็น
แม่พาเด็กๆออกมา survey ยามดึกนิดนึงนะคะมีเจ้าเหมียวอวบอ้วนมาจากข้างๆของรีสอร์ทนะคะ ตกโดนเจ๊ผิงไปเป็นทาสแล้วหนึ่งค่ะชอบมากเลยนางก็โอ้ยยอมทุกอย่างเลยนะคะ แล้วพอตอนเช้าเนี่ยค่ะ แม่ก็แวะเล่นน้ำนิดนึงเนาะไหนๆมามีพูลวิลล่าก็เล่นน้ำนิดนึงค่ะ อาหารเช้าของที่นี่ก็มีทั้งข้าวแล้วก็ข้าวต้มนะคะแล้วก็พวก American breakfast นะคะ อาหารอร่อยเลยค่ะแล้วก็มีขนมหวานมีน้ำนะคะพร้อมเลยมีโยเกิร์ตด้วยแล้วก็มีผลไม้ด้วยจ้ามาสวนผึ้งพลาดไม่ได้ที่จะต้องไปตลาดโอ๊ะป่อยนะคะเดี๋ยวเราออกไปตลาดโอ๊ะป่อยกันค่ะ ออกเช้าสัก 7:30 นนะคะมีมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างหรือว่า2แถวให้ขึ้นมาฟรีนะคะถ่ายรูปทางเข้าซะหน่อย
ค่ะแล้วก็อยู่ที่ตลาดโอ๊ะ
ตลาดโอ๊ะ
ไม่ต้องเดินเข้ามาใกล้หัวหลุดเลยเอวาถอยไป
ป่อย ใช่ อยู่ที่ตลาดโอ๊ะป่อยนะคะที่แปลว่าพักผ่อนของภาษากะเหรี่ยงนะคะ ใช่ก็
อันนี้เป็นสัญลักษณ์
ตรงนี้เป็น
สัญลักษณ์
เหรอเป็นแลนด์มาร์กเหรอ
ใช่
แล้วก็มีป่า
จริงๆตัวตลาดไม่กว้างนะประมาณล็อกหนึ่ง
ที่นี่นะคะไฮไลท์ก็คือตักบาตรนะคะพระจะมาประมาณ7:30ถึง8 โมงนะคะ
ตักบาตรแล้วก็อันนี้ด้วย
7:45เขาจะล่องแพมา
เขาจะล่องมาตามน้ำตาม
เนี่ยคือติดน้ำคนเยอะมากเลย ตรงนั้นเป็นน้ำเขาจะล่องแพมาเดี๋ยวรอดูบรรยากาศ
ถามพี่เขาว่าวันนี้คนเยอะไหมคะเยอะครับ อ้าวแล้วปกติคนเยอะไหมคะเยอะอยู่ดีแสดงว่าที่นี่ก็น่าจะเป็นแลนด์มาร์คของสวนผึ้งเลยนะคะ
สวน
เนี่ยคนนี้
เขามีให้ทำพวกนี้ด้วยนะ
ไปดูสิไปดูร้านพี่ไปเนี่ยร้านพี่อยู่เนี่ยถามพี่สิว่าทำได้ไหมคะ
เขาน่าจะทำกันเองหรือเปล่า
ให้พี่สอนได้นะแต่ว่าจะติดตักบาตรหรือเปล่าเดี๋ยวกลับมา พี่เขาจะสอนทำคังด้งให้ฟรีนะคะ แม่ก็เลยให้ผิงกับเอวาไปเรียนกับพี่ค่ะ เราอยากทำเป็นอะไรเราก็บอกพี่นะคะ เด็กๆเขาเลือกทำพวงกุญแจค่ะ เพราะว่ามันง่ายสุด ไม่ได้เสียค่าอะไรเลยนะคะ ก็เหมือนซื้อพวงกุญแจอันนึง แต่ว่าเป็นเราทำเองอะค่ะ แม่ก็เลยอุดหนุนอันใหญ่พี่เขามาสักหนึ่งพวงมาห้อยที่บ้าน พวงกุญแจ
นี่มีอันนึงที่หนูตลก
อันไหน อันไหนอ่ะชี้ไม่ต้องไปค่ะ
อันนี้
แป้งพม่าไงลูก นี่ไง คังด้งเป็นภาษากะเหรี่ยงนะคะ มีความหมายว่าใยแมงมุมค่ะ เขามีเรื่องเล่านะคะ ต่อๆกันมาของชาวกะเหรี่ยงว่าถ้าเดินทางเข้าป่าหากพบเห็นคังด้งหรือว่าใยแมงมุมเนี่ย ให้ทำการสักการะเคารพด้วย ถือว่าเป็นการขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าป่าเจ้าเขาคุ้มครองนะคะ ช่วงที่แม่ไปเนี่ยมันเป็นวันหยุดยาวนะคะ คนก็เลยเยอะมากแถวๆเนี่ยรอซื้อชุดตักบาตรนะคะ ชุดตักบาตรที่เนี่ยเขาก็จะเหมือนแบบตักแล้วก็เอาขึ้นมา ตักบาตรเวียนเทียนน่ะ หรือว่าเราจะซื้อข้าวซื้ออะไรจากในตลาดเนี่ยลงไปถวายพระก็ได้นะคะ แต่ว่าคราวนี้แม่พลาดมากแม่มาวันเทศกาลเนี่ยแม่ไม่ได้เดินดูอะไรเลย เพราะว่าคนเยอะนะคะ แล้วก็คิวตักบาตรก็ยาวมาก <laughs> ยาวจนล้นออกมานะคะ มีพระมาคอยรับบาตรข้างบนนี่ด้วยนอกเหนือจากพระที่จะล่องแพมานะคะ ไว้คงต้องหาโอกาสแก้ตัวมาใหม่อีกรอบนึงอะค่ะ เนี่ยถ่ายรูปกับน้องไหม เนี่ยปั๊มแก้มได้ มาปั๊มซะหน่อยเจเจ้ขาปั๊มหน้าใช่ไหมลูก ปั๊มหน้าใช่ไหม
เอวาปล่อย
รูปอะไรบ้าง มีรูปอะไรบ้างลูก
ลูกลงมา
ดอกไม้อันนี้อะไรคะ
แล้วก็นี่ค่ะ
อันนี้ใบไม้ อันนี้อะไรคะ นี่ก็ดอกไม้เหมือนกันดอกไหนสวย เอวาดอกไหนสวย ดอกไหนดี ดอกนี้อ่ะ อ่ะอีกข้างหนึ่ง อ่ะโอเค ค่ะ
นี่นั่งไม่ได้
นั่งไปตั้งนานแล้วนี่ โอเคอ่ะไปได้
อุ้ยนั่งไม่ได้
เห็นนั่งตั้งแต่เข้ามาแล้ว
นั่งไว้ตั้งนานแล้วนี่
<laughs> อ๋อ
ก็พ่อเหมือนม้าเลย กระพีเหมือนม้าเลย
ผ้าทอนากาไง
กระพือเหมือนม้าเลย
ก็คืออะไรแก้มฉันแห้งหรือยังเนี่ย พวกเธอมาก็ต้องได้วัฒนธรรม <laughs> มองไม่เห็นเลยเพราะฉันขาวมาก ไปตรงไป มีขายเสื้อผ้านะ
แต่หนูเห็นนะ เป็นดอก
โอ้โห ฝั่งนั้นฝั่งถ่ายรูป ฝั่งนี้ฝั่งตลาด เดี๋ยวมาดูนะ แม่ก็ไม่ค่อยได้ซื้ออะไรมากนะคะ ไม่กล้าถ่ายด้วยคนเยอะ นี่เลยห้ามพลาดข้าวแดกงา อันนี้แม่ได้ซื้อ เขาก็เหมือนแบบเอาแป้งมาตำๆแล้วก็ใส่งาแล้วก็ไปปิ้งนะคะ เสร็จแล้วก็มาราดตักใส่น้ำหวานๆน้ำผึ้งนั่นแหละ นะคะ แล้วก็มีพวกบ้าบิ่นอะไรเงี้ย แล้วมีข้าวเหนียวหมู อันนี้คือผู้ใหญ่บ้านนะคะ คือคนที่ไปรับพระมาเป็นคนถ่อแพมานะคะ สามารถไปถ่ายรูปกับผู้ใหญ่บ้านได้นะคะ ก็จะได้รับดอกไม้เป็นของที่ระลึกคนละกิ่งค่ะ เด็กๆของแม่ก็ได้มาเหมือนกัน อันนี้ก็คือที่เขามานั่งรอพระนะคะ ที่พระจะ มากับแพมาจากวัดนะคะ แล้วก็มารับบิณฑบาตอยู่ตรงนี้ค่ะ คนเยอะมากจริงๆเลย บางคนนี่ต้องถอดรองเท้าเอามาจองที่เลยนะคะ สักพักหนึ่งเราก็จะเห็นค่ะว่ามีแพมาแล้ว พระท่านมากับแพเลยนะคะ ผู้ใหญ่บ้านเป็นคนไปรับมานะคะ และเดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาก็จะให้ทยอยเดินลงมาเพื่อจะตักบาตรกันค่ะ สำหรับสาวๆมุมถ่ายรูปที่โอ๊ะป่อยนี่เยอะเลยนะคะ มาถ่ายกับคังด้งสีสันสดใสน่ารักทุกภาพเลยค่ะ แต่วันหลังคงต้องวางแผนดีๆหน่อย ให้มาวันที่คนโล่งๆหน่อยนะคะ ที่สวนผึ้งเนี่ยที่เที่ยวเยอะ วางแผนที่เที่ยวกันให้ดีนะคะ แล้วคราวหน้าเราจะกลับมาใหม่ บ๊ายบายจ้า
Thank you for watching.